ครั้งหนึ่งภายใน multiverse ของ undertale มันก็มีจักรวาลเล็กๆ ที่เป็นเรื่องราวของเหล่า monster ตัวน้อย ที่ต่างก็เล่นสนุกกันพร้อมกับความรักของเหล่าเด็กอายุ 14 ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่ เอาล่ะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งใน Undertale Alternative Universe Story ในเรื่องสั้นของ littletale จักรวาลของเหล่า monster ตัวน้อย เข้าสู่บทนำสำหรับเรื่องราวของจักรวาล littletale ถูกสร้างโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่า Skipper หรืออีกชื่อหนึงก็คือ mudkip เขาคนนี้ได้สร้างเรื่องราวของจักรวาลที่เหล่า monster ทุกตัวกำลังอยู่ในสภาพของวัยเยาว์อายุประมาณ 10-13 ปี โดยมีข้อยกเว้นเป็นตัวของแกสเตอร์ ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับพ่อเลี้ยงที่คอยดูแลทั้ง sans และพาไปรัสรวมถึงทุกคนภายใน Underground เรียกว่าเป็นหนึ่งในคุณพ่อแกสเตอร์ที่ดีเด่นที่สุดภายใน Alternative Universe แล้วล่ะนะ ไว้มีโอกาสทำคลิปสั้นเกี่ยวกับเรื่องของแกสเตอร์ก็แล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับตัวของเรื่องราวจักรวาล littletale มันนั้นจะอยู่ในประเภทของ comic การ์ตูนสั้น ที่ในแต่ละตอนมันนั้นอาจจะไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงกัน แต่ก็มีอยู่จุดหนึ่ง อย่างเรื่องของแอสเรียลจริงๆแล้วเขานั้นยังไม่มีตัวตน เนื่องจากแอสกอร์และทอเรียพวกเขาทั้งสองยังอยู่ในวัยเด็กกันอยู่ แต่ทว่าถึงแม้แอสเรียลจะไม่มีตัวตนมันนั่นกลับมีตัวของฟาวีอาศัยอยู่ภายในไทม์ไลน์นี้ด้วยเช่นกัน เอาล่ะเข้าสู่เรื่องราวของแต่ละตัวละคร พร้อมกับ comic สั้นที่ใช้ในการประกอบเรื่องราว เริ่มจากตัวละครของลิตเติ้ลทอเรียล ทอเรียลในตอนเด็ก เธอนั้นเป็นผู้ดูแลซากปรักผักพังพร้อมกับได้ทำการตั้งชื่อฟอกกิตทุกตัว เพื่อที่จะทำให้เธอสามารถแยกพวกมันออกจากกันได้ รวมทั้งตัวของลิตเติ้ลทอเรียลเธอนั้นเป็นคนแรกที่ได้พบเจอกับฟิก แถมยังเป็นคนพาฟิกไปทำความรู้จักกับ monster ตัวอื่นๆ ไปต่อกับลิตเติ้ลแอสกอร์เด็กอายุ 13 ที่กำลังอยู่ในวัยฮอร์โมน เขาคนนี้กำลังแอบชอบทอเรียลอยู่ แต่เขาก็อายเกินกว่าที่จะไปสารภาพรักเธอได้ เพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับ comic ของ littletale มันนั้นได้มีการพูดถึงพ่อแม่ของแอสกอร์ด้วยเช่นกัน แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่ได้มีบทบาทแต่อย่างใด คาดการณ์ว่าน่าจะทิ้งให้แกสเตอร์เป็นคนคอยดูแล ไปกันต่อกับตัวละครตัวที่ 3 เธอคนนั้นก็คืออันไดหนูน้อยผู้ใฝ่ฝันที่จะเป็นหัวหน้ารอยัลการ์ดให้จนได้ เธอนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของลุงเต่า แถมไม่ชอบให้ใครมาเรียกเธอว่าเป็นสาวน้อยน่ารักด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องของผ้าปิดตาเนี่ยหนูน้อยเขาแค่มาปิดตาเฉยๆ แถมไม่ได้เสียตาไปจริงๆด้วยเช่นกัน ไปกันต่อครับตัวละครตัวที่ 4 อย่างตัวของลิตเติ้ลอัลฟี่หนูน้อยนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณพ่อแกสเตอร์ ที่ได้ขอให้เธอมาช่วยทำงานวิทยาศาสตร์อยู่บ่อยๆ และอนิเมะของอัลฟี่ในวัยเด็กเธอนั้นชอบดูเรื่องแฮมทาโร่เป็นอย่างมาก จนทำให้อันไดล้ออัลฟี่ว่าเป็นแฮมทาโร่กันเลยทีเดียว เพิ่มเติมเล็กน้อยอัลฟี่นั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับตัวของมอนสเตอร์คิดที่ณตอนนี้มันน่าจะกำลังเป็นเด็กอยู่นั่นเองเอาล่ะในที่สุดก็มาถึงเรื่องราวของครอบครัวโครงกระดูกเริ่มจากลิตเติ้ล sans พี่ชายที่แสนดีของลิตเติ้ลพาเพลัสที่ซึ่งชอบเล่นมุกตลกพร้อมกันเป็นเพื่อนที่แสนดีของทอเรียลและอันไดจนมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ตัวของ sans มันนั้นไปทำให้แอสโกหึงขึ้นมา เนื่องจากเจ้าตัวสนิทสนมกับทอเรียลมากเกินไป แถมในจังหวะที่เจ้าตัวจะไปบอกทอเรียลว่าแอสกอร์น่ะชอบทอเรียลนะทางด้านของลิตเติ้ลแอสกอร์เขาเองก็อายแบบสุดๆ จนเมื่อเราเพื่อนๆกำลังจะไปบอกทอเรียลว่าแอสกอร์น่ะชอบเธอนะมันก็ได้ทำให้แอสกอร์ร้องเสียงหลงขึ้นมาจนสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือทอเรียลในวัยเด็กเธอนั้นก็ยอมเปิดใจให้กับตัวของแอสกอร์ขึ้นมา แถมเพื่อนๆเองก็ชงกันแบบสุดๆ โดยนอกจากเรื่องที่ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆแล้ว มันก็ยังมีช่วงเวลาที่ sans อยู่ภายใต้การดูแลของแกสเตอร์ เขานั้นก็ได้เรียนรู้และทดลองพลังเวทมนต์ต่างๆ ที่สุดท้าย sans แม่งก็ไม่ยอมฟังอะไรเลยจนสุดท้ายอัลฟี่และคุณพ่อแกสเตอร์ พวกเขาก็ได้ทำการล้างแค้น sans โดยการเขียนหน้าแม่งซะเลย ก่อนที่ในเวลาต่อมา sans ตัวน้อยจะเริ่มออกอาละวาดโดยการขว้างปาสิ่งของใส่โต๊ะของแกสเตอร์ และในช่วงเวลาที่ sans นั้นอยู่ที่บ้าน เขานั้นก็ถูกคุณพ่อแกสเตอร์พยายามบังคับให้เขากินอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือแม้แต่ผัก แต่ทว่าทางด้านของโครงกระดูกตัวน้อยเขานั้นก็ไม่ยอมฟังพร้อมกับได้รีบเข้านอนในทันที แต่ทว่าในช่วงเวลาเข้านอน เขานั้นมักจะถูกคุณพ่อแกสเตอร์กลิ้งมานอนทับเขาอยู่เสมอ จนสุดท้าย sans ก็พยายามบังคับให้พ่อของตัวเองไปนอนที่เตียงอื่นซะ แต่ทว่าก็ถูกพ่อตัวเองนอนทับอีกรอบหนึ่ง และในเมื่อไล่พ่อแล้วพ่อไม่ฟัง sans ก็เลยใช้เวทมนต์ทำการส่งพ่อตัวเองเข้านอนแม่งเลย แถมก็จะไปนอนแกสเตอร์ก็ได้จดบันทึกข้อมูลพลังเวทมนต์ไว้ด้วยเช่นกัน แม้ลูกเรานี่มันเก่งจริงๆ เอาละราตรีสวัสดิ์เจ้าลูกชายตัดไปทางด้านของตัวละครตัวที่6อย่างพาเพลัสน้องชายของ sans ที่ซึ่งถูกพี่ชายของตัวเองมักจะเล่นมุกใส่อยู่บ่อยๆ รวมทั้งมักจะโต้เถียงเกี่ยวกับเรื่องของสปาเกตตี้ว่ามันนั้นคือซอสมะเขือเทศหรือบะหมี่ดี เอาเป็นว่าภายในช่วงเวลาสั้นๆ เด็กน้อยพาเปลัสเขานั้นเป็นคนที่ชื่นชอบตัวของฟิกเป็นอย่างมาก แถมในบางเวลาเขานั้นมักจะชอบเล่นกับตัวเองอยู่เสมอ จนในระหว่างที่หนูน้อยพาเปลัสกำลังจินตนาการอย่างสนุกสนาน เขานั้นก็ไม่รู้เลยว่าเหล่าเพื่อนๆกำลังนั่งชมเรื่องราวที่พาเปลัสนั้นกำลังเล่นอยู่ เอาล่ะในที่สุดก็มาถึงตัวละครอย่างคุณพ่อแกสเตอร์สักที คุณพ่อแกสเตอร์คือหนึ่งในตัวละครที่อายุไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แถมในขณะเดียวกันนอกจากนิสัยที่ชื่นชอบการทดลองแล้ว เขานั้นก็ค่อนข้างเป็นคุณพ่อที่กวนประสาท sans อยู่บ่อยๆ ถึงจะเห็นแบบนี้เขานั้นก็เป็นคุณพ่อที่ดีเหมือนกัน ส่วนเรื่องราวที่เหลือของจักรวาล littletale ถึงจะเห็นว่าจักรวาลนี้นั้นเป็นจักรวาลใสๆ แต่จริงๆแล้วมันก็มีเหตุการณ์ genocide ด้วยเช่นกัน เพียงแค่สุดท้ายฟิกตัวน้อยไม่สามารถเอาชนะ sans ได้นี่สิจนสุดท้าย timeline genocide มันก็ถูกย้อนกลับไปยังช่วงเวลาปกติเหมือนเดิม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ littletale ที่สุดท้ายก็ขอเสริมเรื่องราวเข้าไปอีกนิดหน่อยสำหรับเรื่องของฟาวีที่อยู่ภายในไทม์ไลน์ของ littletale ทางด้านของผู้สร้างเขานั้นได้อธิบายเอาไว้ว่าเจ้าฟาวีคนนี้มันนั้นมาจากไทม์ไลน์อื่น รวมทั้งเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฟิกนั้นเข้าสู่เส้นทางของ genocide แต่ทว่าสุดท้ายฟิกในร่างเด็กเธอนั้นก็ไม่สามารถเอาชนะ sans ได้อยู่ดี สุดท้ายแล้วมันก็ถูกย้อนกลับไปในช่วงเวลาปกติ ข้อมูลเพิ่มเติมที่ 2สำหรับจุดกำเนิดของ littletale มันนั้นมีสาเหตุที่ว่าผู้สร้างตัวละคร เขานั้นไม่ค่อยมีเวลามานั่งวาดตัวละครร่างผู้ใหญ่ สุดท้ายแล้วเขาก็เลยวาดร่างเด็กขึ้นมาแทน และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้สำหรับจักรวาลที่สุดแสนจะน่ารัก ที่เขาพูดตามตรงว่าจักรวาลนี้แม่งมีมานานแล้วแหละ เพียงแค่ข้าหน่อยไม่ค่อยรู้จุดเชื่อมโยงของจักรวาลนี้สักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ สามารถกดไลค์และ Subscribe ตามความต้องการของทุกคนได้เลย รวมทั้งขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากสำหรับตัวของระบบสมัครสมาชิก หรือแม้แต่ตัวของระบบ Super Thanks เอาล่ะ GGWP Good Game Will Play